บ้านทั่วไปจำเป็นต้องมีสายล่อฟ้าบ่จริงๆแล้วบ้านทั่วไป หนึ่งถึงสอง ชั้นบ่จำเป็นต้องมีสายล่อฟ้าเพราะว่ากฎหมายบ่ได้บังคับครับและที่สำคัญฟ้าบ่ได้เลือกลงบ้านเดียวง่ายๆบ้าน หนึ่งถึงสอง ชั้นรอบๆบ้านเฮามันสิมีต้นไม้มีเสาไฟฟ้าและตึกที่สูงกว่าเวลาฟ้าผ่ามันสิเลือกลงจุดที่สูงกว่าบ้านเฮาแล้วก็บุ่งลงสู่ดินส่วนที่ฟ้าผ่าบ้านจริงๆแล้วบ่แม่นมันอาจสิลงต้นไม้หรือเสาที่สูงกว่าอยู่ข้างบ้านเฮาแล้วกระโดดเข้าบ้านแบบนี้เขาเรียกว่าไส้แฟตครับถ้าเฮาสิติดสายล่อฟ้าเราควรจะติดตั้งให้ครบทั้งระบบถ้าบ่มีสายดินหรือระบบกันกระชากกระแสฟ้าอาจสิวิ่งไปบ้านข้างๆเฮ็ดให้เครื่องใช้ไฟฟ้าเสียหายและแย่ที่สุดถ้าเกิดว่าเฮาไปยืนอยู่จุดที่ฟ้าลงอาจเฮ็ดให้เฮาเสียชีวิตได้บ้านแบบใดที่ควรติดสายล่อฟ้าอย่างเช่นบ้านที่สูงเกินสามชั้นบ้านที่อยู่โล่งแจ้งบ้านที่บ่มีตึกข้างๆหรือบ้านที่ติดโซลาร์รูฟส่วนอาคารโรงงานอาคารสูงหรืออาคารสาธารณะกฎหมายเขาบังคับไว้อยู่แล้วว่าต้องมีสรุปง่ายๆครับบ้านทั่วไปบ่จำเป็นต้องมีสายล่อฟ้าก็ได้ถ้าเกิดว่าเราจะติดตั้งเราควรติดตั้งให้ครบสิ่งที่เราจะติดตั้งเสาล่อฟ้า สายดินระบบกันไฟกระชากถ้าติดตั้งครบสามอย่างนี่ปลอดภัยแน่นอนครับ